สำหรับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านตั้งตารอกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็คือ Power Saha นะครับ รถที่เข้ามา สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในตลาดรถยนต์ในประเทศไทย เป็นรถกระบะสมรรถนะสูงขนาดใหญ่ระดับพรีเมียม ที่จะมาเป็น the next level of lifestyle partner หรือเพื่อนที่รู้ใจที่จะยกระดับทุกไลฟ์สไตล์ของทุกท่านไปอีกขั้น ก่อนอื่นผมขอพูดถึงความโดดเด่นของ New GWM POER Saha Diesel แปด จุดสำคัญนะครับสำหรับ New GWM POER Saha Diesel ที่มาสร้างมาตรฐานใหม่ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เครื่องยนต์ดีเซลที่มอบทั้งพละกำลังและแรงบิดสูงในรอบต่ำพร้อมกับให้อัตราการบริโภคน้ำมันต่ำ สอง ขนาดของตัวรถที่ใหญ่ที่สุดใน segment เดียวกัน มอบพื้นที่ใช้สอยและความสะดวกสบายสูงสุดให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สาม หน้าจอมัลติมีเดียที่มีขนาดใหญ่ที่สุดถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว ให้ความสะดวกสบายด้านการสั่งงานและก็ความบันเทิง สี่ เป็นรถกระบะแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่เบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้ สามสิบสาม องศา มอบความสบายให้กับผู้โดยสาร ด้านหลังนะครับ ห้า ห้องโดยสารที่เงียบสงบด้วยระดับเสียงเพียง สี่สิบเอ็ด เดซิเบล จากเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ดีเซล และการออกแบบที่เน้นการลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร หก เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่ล้ำสมัยมากถึง ยี่สิบหก รายการสูงที่สุดในปัจจุบัน เจ็ด เป็นรถกระบะที่มีเทคโนโลยีล้ำสุดสามารถสั่งงานตัวรถได้จากระยะไกลผ่าน GWM Application และ แปด เป็นรถกระบะแบรนด์เดียวใน segment ที่แสดงภาพใต้ท้องรถที่นอกเหนือจากกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มีความละเอียดสูง มอบความมั่นใจในการขับขี่ในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ New GWM POER Saha Diesel ยังถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการและไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย เป็นเสมือน The Next Level of Lifestyle Partner อย่างแท้จริง รุ่นขับเคลื่อนสองล้อมีสองรุ่น และรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อหนึ่งรุ่น พร้อมตัวเลือกสีภายนอกสามสีได้แก่ สีขาว สีดำ และก็สีเทา โดยผมจะขอประกาศราคาขายปลีกอย่างเป็นทางการ เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับรถยนต์ทั้งสามรุ่นนี้ ดังต่อไปนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับ New GWM POER Saha Diesel ขับเคลื่อนสองล้อ รุ่นโปร ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ครับ รุ่นถัดไปนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อรุ่นอัลตร้านะครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นอัลตร้า ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับแต่นี่คือ ราคาขายปลีกอย่างเป็นทางการนะครับ ทีนี้ ในโอกาสนี้เราขอมอบความพิเศษสุด เป็นราคาพิเศษ ในช่วงเปิดตัว มอบส่วนลดพิเศษนะครับ ให้กับลูกค้า สามร้อย คันแรกนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่มอบส่วนลดลงไปอีก ห้าหมื่น บาทสำหรับทุกรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาที่เราจะขายในวันนี้เนี่ยก็คือราคาที่ผมกำลังจะประกาศนะครับเลขสวยนะครับ เริ่มต้นที่รุ่นขับเคลื่อนสองล้อรุ่นโปร ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดาต่อนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นต่อไป ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นอัลตร้า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และ รุ่นท็อป ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นอัลตร้านะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับเลขสวย เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า และ เก้าเก้าเก้า นะครับสำหรับ Power Saha Diesel ของเราทั้งสามรุ่นครับ เอาละครับในวันนี้ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีอีกหนึ่ง Product ที่จะเป็นเซอร์ไพรส์เป็น Secret Model ที่จะมามอบให้กับทุกท่านในงาน Motor Expo ในปีนี้นะครับ ซึ่งรถรุ่นพิเศษรุ่นนี้เป็นผลิตภัณฑ์เรือธงของเราที่สร้างปรากฏการณ์ Tank Fever ให้เกิดขึ้นกับตลาดรถยนต์ในเมืองไทยในช่วงที่ผ่านมาครับ นั่นก็คือ GWM Tank สามร้อย Desert Storm Limited Edition ครับ อดใจรอสักครู่นะครับ GWM Tank สามร้อย Diesel ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องจากผู้ใช้ชาวไทย ตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และในขณะนี้ถึงณตอนนี้เราได้ส่งมอบแทงสามร้อยดีเซลไปแล้วมากกว่า หกพัน คันนะครับ สะท้อนให้เห็นถึง ความคุ้มค่าคุณภาพและความไว้วางใจ จากลูกค้าชาวไทยกับรถยนต์รุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ และในวันนี้ เราขอถือโอกาส ออกรถยนต์รุ่นพิเศษนะครับ GWM Tank สามร้อย Desert Storm Limited Edition ซึ่งมาพร้อมสีพิเศษและการตกแต่งการตกแต่งพิเศษ ขอเชิญทุกท่านไปพบกับรถคันนี้กันได้เลยนะครับ โอเคครับ สวยเท่ถูกใจสำหรับทุกท่านที่กำลัง รอกันอยู่นะครับสำหรับ New GWM Tank สามร้อย Desert Storm Limited Edition คันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เรามีการตกแต่งพิเศษ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้ขับขี่ด้วยสีน้ำตาล Sand Beige ไม่ซ้ำใคร กระจังหน้าตัวอักษรแท้ง ขนาดใหญ่สีเดียวกับตัวรถ ชุดแต่งฝากระโปรงหน้า คิ้วกันกระแทกประตูข้าง ด้านหลังเพิ่มความดุดันด้วยฝาครอบล้อ Desert Storm ฝาครอบไฟท้ายและชุดตกแต่งสเกิร์ตกันชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ GWM Tank สามร้อย Desert Storm Limited Edition นี้นะครับ เรา ทำขึ้นมาจำกัดเพียง สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ หมดแล้วก็หมดเลย แล้วก็ ราคาสำหรับ Limited Edition คันนี้ เราจะจำหน่ายในราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของคนไทยของคนไทยนะครับ ภายใต้กลยุทธ์ Multi Power Train สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือการพัฒนาบริการหลังการขาย ผ่านการรับฟังดูแลและใส่ใจลูกค้าของเราอย่างดีที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะเป็นแบรนด์รถยนต์อันดับหนึ่งของรถยนต์จีนในด้านบริการหลังการขาย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีกว่าและมากกว่าในทุกมิติให้แก่ลูกค้าทั่วประเทศ เรายังคงก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงในประเทศไทย เติบโตไปพร้อมกับคนไทย สังคมไทยในระยะยาวและผลักไทยและผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกที่สำคัญของโลกของ GWM ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรถเด่นของบูธ Great Wall Motor หรือ GWM นะครับ นี่เป็นรุ่น Wey จี ไนน์ นะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหน้าของ Wey จี ไนน์ นี่ก็โดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมเป็น dark chrome พร้อมกับไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี ตัวรถก็เป็นรถแบบ เอ็ม พี วี อเนกประสงค์หรูหรานะครับคุณผู้ชม ไปดูภายในของ Wey จี เก้า กันสักเล็กน้อย ก็หรูหรานะครับคุณผู้ชม ในขณะที่ ภายใน ภายในก็ก็มีจอ เป็นจอภาพขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะพี่โยงนะ
ครับครับใช่ครับ เรามาลองดูด้านหลัง
ประตูก็เป็นประตูแบบสไลด์ด้านข้าง
อ่าสไลด์ด้านข้างเป็นไฟฟ้านะครับสไลด์ด้านข้างสองข้างเลยนะครับเพราะว่าเออเป็นรถอเนกประสงค์นะครับกับ ที่ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับนะฮะ
ไฟท้ายก็โดดเด่นสวยงามพี่โยงดู
มัน ใช่ไฟท้ายก็เป็นแบบ light bar นะครับไฟท้ายตรงนี้ก็จากซ้ายไปขวาแล้วก็เอ่อ
อ่า
ไฟท้ายที่ ตรงนี้ก็ลักษณะออกแบบเป็นไฟ แอล อี ดี แนวตั้งนะครับมีด้วยกันอยู่สามเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีร่องนะครับ น่าจะให้ความ สว่างเห็นชัดเจนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับนะ
สำหรับราคาของ Wey จี ไนน์ ก็อยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่น
เก้าพัน บาทครับมาดูไฮไลท์อีกคันของค่าย Great Wall Motor ประเทศไทยครับที่จะมา มานำมาแสดงในวันนี้นะครับนี่เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับเป็นแท้งสามร้อยนะครับตกแต่งพิเศษเป็นรุ่น Limited Edition นะครับมีเพียงจำนวนสามร้อยคันเท่านั้นนะครับ คันนี้ชื่อรุ่นว่า Desert Storm นะครับแล้วก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
และมีจำนวน จำกัดสามร้อยคันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับมีการรับประกัน ห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรด้วยนะครับคันนี้สวยงามมากครับมี อุปกรณ์ ตกแต่งที่มาตรฐานจากบริษัทนะครับ
ไปดูว่ามีฟรีประกันเครื่องยนต์ ประกันเครื่องยนต์หนึ่งล้านกิโลเมตรนะพี่ยงนะ
ใช่ครับยังเครื่องยนต์ประกันหนึ่งล้านกิโลเมตรยังอยู่ในออปชั่นหลักของ Great Wall Motor ที่อยู่ในแท้งดีเซลนะครับนอกจากนั้น ยังมีฟรี
บริการฉุก
ค่าบำรุงรักษา
อ่า
สิบครั้งนานห้าปีนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินห้าปี หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
มูลค่า มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอ่า
มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทประกันภัยชั้นหนึ่ง
แล้วก็
หนึ่งปีมูลค่า
อ่า
สองหมื่นเจ็ดพัน บาทด้วยนะครับนะฮะซึ่งเป็น
โอ้
โปรโมชั่นสวยๆที่ทาง Great Wall มอบให้นะครับ
ซึ่งรถ ดีไซน์ boxy นี่กำลังมาเลยนะพี่ยู
ใช่ครับ รถดีไซน์ทรง boxy ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมแบรนด์ไหนที่มีรถ สไตล์เนี้ย ออกมาสู่ตลาดจะได้รับความสนใจจากผู้บริโภค ผู้บริโภคค่อนข้างมากนะครับนะครับรุ่นนี้เป็น โอเออร์นะครับ
โหในรุ่น Saha
เอ่อโพ อ่า Saha ดีเซลนะครับมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนสองล้อและรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นรุ่นสี่ประตูยกสูงนะพี่ยงนะ
ครับใช่ครับ
ซึ่งเขามีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ใช่ โพเออร์เนี่ย Saha ดีเซลเนี่ยมีด้วยกันสามรุ่นชาย
ครับ
นะครับรุ่นแรกที่ชายบอกแล้วรุ่นต่อไปก็เป็นรุ่นกลางขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นรุ่นถัดมาก็ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นรุ่น Ultra นั้นนะราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้เป็นราคาแนะนำที่จำหน่ายในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ นะครับยังมีรถไฮไลท์อีกครับรุ่นนี้เป็นอ่าแทงห้าร้อยนะครับของค่าย Great Wall Motor นะครับซึ่งอ่าเป็นรถเอ่อ เอส ยู วี นะครับที่เอ่อ เปิดตัวไปแล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ทำชื่อเสียงควบคู่ไปกับแทงสามร้อยนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นเอ่อ เอส ยู วี ขนาดใหญ่กว่านะครับนะฮะ
ซึ่งปรับปรุงหน้าตามาใหม่ ด้านท้ายก็
ใช่ครับ
ยางอะไหล่ก็เก็บเอาไว้ใต้ท้อง
ครับ
จากเดิมที่อยู่บริเวณ ด้านหลัง
อ่าด้านหลังใช่ครับอ่านะสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็ปรับให้มีความดุดันขึ้นกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจัง กระจังหน้าเป็นแบบ ลมเงาสีดำนะครับแล้วก็เอ่อ ครอบไฟนะครับก็จะเอ่อกลมกลืนกับเอ่อตัวรถเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ เอ่อขายในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่ง
ในรุ่นเริ่มต้นนะพี่โยง
อ่า
รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งล้านกิโลเมตร
อ่าหนึ่งล้านกิโลเมตรเช่นกันกับแท้งสามร้อยนะครับในกลุ่ม
ในเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ
อ่าในกลุ่มอ่าแท้งดีเซลเนี่ยรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งล้านกิโลเมตรนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น Haval เอส ซิก นะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ เอช อี วี ก็คือใช้น้ำมันด้วยแล้วก็เสียบปลั๊กได้ด้วยนะครับ นะฮะ ใช้ไฟฟ้าก็วิ่งได้ก็ประมาณร้อยกิโลเมตรต้นๆนะครับถ้าใช้งานจริงนะครับลองไปดู
ครับ ซึ่งรุ่นเริ่มต้นของรถรุ่นนี้ก็คืออยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ครับ
ในขณะที่
อีกด้านนี้เป็น
อีกรุ่นหนึ่ง ก็เป็นรุ่น
โอล่า Good Cat นะครับซึ่งเป็นรถที่รถไฟฟ้าที่ สร้างชื่อให้กับ
Great Wall Motor อยู่นะ
เอ่อ Great Wall Motor นะครับแล้วคันนี้
ที่เห็นอยู่นี่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับ รถมาจากเดิม เจ็ดแปดแสนนะชายเอออันนี้เออใช่ครับอ่า
อ่าลดลงมาเยอะแล้ว ในขณะนี้ก็มีโปรโมชั่นพี่โยง
ฮะฟรี
ฟรีโปรแกรมช่วยผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท
ใช่ครับ
หนึ่งปี
อ่าแล้วก็มี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งมูลค่าสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทสองปีนะครับฟรีค่าอะไหล่และค่าแรงบำรุงรักษาตามระยะทางอีก
โอ้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับซึ่ง ORA Good Cat เนี่ย เออเป็นแคมเปญที่ให้มาน่าสนใจมาก แล้วก็ราคาก็ยังลดลงจากเดิมด้วยนะครับ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห อีกรุ่นหนึ่งก็เป็น อาร์วอโจไลออนพี่ยง
ใช่ครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ทำชื่อเสียงมากับ Haval เอช ซิก นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ใช่นะฮะ
อ่าครับ
นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ นะครับ ราคาที่เห็นอยู่เนี่ยก็ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นราคาที่เอ่ออยู่ในช่วง
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นในงาน Motor Expo นะครับ เนาะ
นี่เป็นรถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริดนะพี่อง
ใช่ครับเป็นอ๋ออ๋อไฮบริดไฮบริดนะครับ
น่าสนใจมากราคาเจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ครับ
เห็นได้ว่าจำนวนผู้คนสนใจรถยนต์แบรนด์ GWM จำนวนมากเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจรถยนต์ของแบรนด์ GWM สามารถเข้ามาชมเลือกรถได้ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง หรือ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่พี่ยง
ไปถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ หรือใครไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีก็สามารถไปดู รถยนต์ GWM รุ่นต่างๆได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับ ก็จะได้รับโปรโมชั่นเดียวกับที่ อยู่ในงาน Motor Expo แห่งนี้นะครับ